สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรพอเพียง วันนี้จะพาไปชมที่แห่งหนึ่งตามมาค่ะ ที่นี่ก็คือเบิ้มเบิ้มฟาร์มค่ะ ที่นี่ทำอะไรกันบ้างไปดูค่ะ อู้วัวเยอะแยะเลย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่นะคะผู้จัดการฟาร์ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผมพ่อใหญ่ชาย
วัวกี่ตัวคะตา
มีวัวทั้งหมด70 กว่าตัว ในวัวและควายอีกต่างหาก ควาย10 ตัว
มีพันธุ์อะไรคะเนี่ยตัวนี้พันธุ์อะไร
อันนี้บามัน
โอ้กำลัง
เพิ่งคลอดลูกอีก2 วัน
2 วัน
แต่แม่ท้องอยู่
ตัวใหญ่ ตัวนี้ท้องอยู่
อันนี้ เจ้าหูยาวเลยจะ แยกเขาออกมามี3 ตัว
หูยาวหูยาว
มันติดแบบเป็นหูยาวมา บามัน นี่ แม่ลูกอ่อน
ลูกโตแล้ว ให้อาหารนี่ยังไงคะตา
เครื่องผสม เป็นเครื่องผสม รถเกี่ยวหญ้า
โอ้อันนี้รถเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวมาแล้วก็เอาหญ้าผสมกับฟาง กับมัน มะเปียกมันล่าง ให้หัวอาหาร แล้วผสมกับฟาง ให้กินวันหนึ่ง2 ครั้งเช้ากับเย็น
มีกี่สายพันธุ์คะตา
มีบีฟมาสเตอร์ ซาโลเล่ แล้วก็แองกัส อันนี้หัวไทยธรรมดา
มีบัวไทยด้วย
ไทยหนูพันเดิม
อันนี้หูยาว
นี่ความมั่น
บามัน
อันนี้ก็ความมั่น
โอ้ตัวนี้อ้วนดีจัง ขายไหมคะนี่
ขาย
มี
เขามาซื้อเรื่อยๆอยู่
ซื้อเรื่อยๆ
อันนี้ท้องจะคลอดแล้วนี่2-3 วันคลอด
2-3 วันจะคลอด
มีพันธุ์บามัน
อันนี้สีขาว
บามันสีเทา เทา
เข้า อันนี้สัญลักษณ์ฟาร์มของที่นี่นะคะ บีบี เบิ้มเบิ้มฟาร์ม
อันนี้บีฟมาสเตอร์
นี่พันธุ์บีฟมาสเตอร์ เป็นลายเหมือนเสือ ลายเสือนะคะนี่วัวแต่ลายเสือ ดูใกล้ๆนะคะบีฟ
มันอยู่ข้างนอก
มาสเตอร์
40-50 ตัวยาวไปอีกแค่น้อยมาอีกแค่น้อย
เป็นทำเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่
อันนั้นบามัน
อันนี้บรามัน ตาตัวที่นอนอยู่ พันอะไร
บีบบัตเตอร์
อ๋อหนาดังๆ
บีบบัตเตอร์ตัวนั้น เขาเหลียวแม่มันใหญ่แม่มันใหญ่ใหญ่ไว้ อะไรข้างนอกก็ได้ นี่มาจากศรีสะเกษเรียนมาอีศรีสะเกษ ลูกตัวผู้ คุณไทยผู้คุณ
เยอะแยะ อันนี้ระบบให้น้ำก็จะ จากก๊อกใส่ท่อ วางเป็นจุดๆไว้
ถ้าต้องการแม่พันธุ์สาวก็มี วัวแม่พันธุ์สาวๆมีเยอะ อันนี้ซาโลเล่
อ๋อตัวสีขาวนี้ซาโลเล่
แม่กับลูกสาวเลย
ตัวที่มีเขาวัวไทยบ่ตา
ว่าซาโลเล่เลยแต่ว่ามันเป็นแม่มันไทย
อ๋อผสม
ผสม
ซาโลเล่ผสมพันธุ์ไทย อันนี้เป็นซาโลเล่อันนี้ลูกตัวสีแดงนะคะ
ลูกมัน ลูกแม่สาวๆจะขายหลายอยู่ มีคนต้องการ มีแต่งัวสาวเท่านั้นเลย แม่สาวๆงาม
อันนี้กำลังวัยรุ่น
สาวบามัน มีเบอร์ให้หมด
อ๋อแต่ละตัวก็จะ
มีเบอร์
ติดเบอร์
42
ตัวนี้เบอร์42
มีเบอร์4สาวเลย
อู้ตัวนี้อ้วนดีจัง
หูกัน <laughs> มีเบอร์ทุกตัวแหละ เบอร์อย่าง
อู้สวย
เบอร์ 47ตัวนี้
อ้วนดีจังเลย
นี่เบอร์เมียงัวสาวเท่านั้นเลยงัวสาว ขายเหมือนกันถ้าต้องการ
ปลูกหญ้าเองบ่ตา
ลูกยาเอง ผู้เป็นสวนยาดิ อันนี้แองกัส
อ๋อแองกัสสีดำ
พุ่น ไอ้ไง
อู้ตัวนี้
นี่ บะมัน
สุดยอด บรามัน
สายตรง
สายตรงเลยตัวเมีย
อันนี้ ตัวผู้บิ๊บบัตเตอร์
โอ้ตัวผู้นะคะบีฟมาสเตอร์
เอออันนี้
อู้สวยสวย
บามัน ตัวผู้งาม นี่จะคุ้นๆนั่นแหละ
บีฟมาสเตอร์นี่ลักษณะเหมือนกับเตี้ยเตี้ย
ตัวอ้วน
ไม่สูงแต่ตัวอ้วน ตัวหนา
อันนั้น วากิว
วากิว
วากิวมีสองตัว
ไหนตัวไหนตา
นี่
ตัวสีดำ
สีดำวากิว เอามาใหม่ ตัว
วากิวนะคะ มีสองตัว
ขาวนั่นบีบ แม่มันขาวมันเลยออกขาว ผู้งาม เนี่ยผู้พี่เป็นงามมึงว่ะ
สุดยอด เยอะแยะมากมาย
แม่นี่เบอร์หกแม่เบอร์หกลูกงามงามมึง
ฟาร์มใหญ่
กันก็ได้ขายเป็นกระสอบก็ได้
กระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบละ30 บาท เยอะแล้วพูดไปตับอยู่ข้างบน
นี่ก็คือ โรงเก็บอาหารนะคะเป็นฟาง มีเลี้ยงควายด้วยค่ะ หลายตัวเลย ควายมีทั้งแบบ สีดำสี เผือกนะคะ ควายงาม ตัวซื้อมาเป็น ตัวละแสน 200,000 ควายเผือก อันนี้เป็นเครื่องผสมอาหาร ก็จะขนาดใหญ่หน่อยนึง อันนี้เครื่องเล็ก เครื่องบดหญ้า มีหลายเครื่อง อันนี้เครื่องเล็กอีกเครื่องนึง เอาไว้บดหญ้า อันนี้เป็นเครื่องขนาดใหญ่ เอาไว้ผสมอาหาร
ดินเที่ยวนึงเฮ็ดบดสองเทีย บดเที่ยวนึงใส่เพียงสองมัด เพียงสองมัดมันสองกระเทียงสองเทียงไง
มันอะไร
มันเปียกมันล่าง หญ้านี่ใส่ตามสมควรใส่มากหน่อยไม่เป็นไร ใส่หัวอาหาร ถ้าผมมีหัวอาหารเราก็ห้ามใส่ ห้าม กระสอบนึงสอบ หัวอาหารเรา
หัวอาหารครึ่งกระสอบถ้าเป็นล้ำนี่หนึ่งกระสอบ
ทำไมห้ามเอาครึ่งกระสอบ ผสมกัน
ที่นี่ก็จะใช้แรงเครื่องจักรช่วยในการเก็บมูลวัวนะคะเพราะว่าเยอะนะคะใช้แรงงานคนไม่ไหว ปลูกหญ้าเองมีทั้งหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียแล้วก็หญ้าไนท์ค่ะ ใช้พื้นที่ปลูกหญ้าประมาณ10 ไร่ค่ะ อันนี้คือถุงหัวอาหารที่ใช้ผสมกับอาหารให้วัว มีเลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เป็ดมีทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่ด้วย เลี้ยงหมูด้วย
ไข่เนี่ย
โอ้ลูกหมูน่ารักจัง หมูตัวขายโลเท่าไหร่
คือผม80เหรอ
80โอ้ นอกจากหมูก็จะมีเห็นนู่นค่ะ กวางค่ะ กวางไม่เคยเห็น เราจะตกใจตื่น เลี้ยงเหมือนวัวนะคะ ให้หญ้าให้ฟางเหมือนวัว เลี้ยงง่าย ปล่อยอันนี้ปล่อยกินหญ้าในทุ่งที่ปลูกไว้ พื้นที่เลี้ยงกวางประมาณ5 ไร่เขาจะเอาออกได้ไหมล่ะตาเนี่ยนะ เขาเนี่ย
มันจะหล่นเองปีละเที่ยว มันจะหล่นเองมัน เขามันจะหล่นผัดเขาปีละครั้ง เขาเก็บไว้อยู่ในนู่นหลายอยู่
ตัวผู้จะมีเขาตัวเมียไม่มีเขาปลูกใหม่ มีการปลูกพืชผัก สวนครัวนะคะ ปลูกขายด้วยค่ะ
นี่การ
เชอรี่อเมริกา
เพิ่งจะดอกที่นี่ ที่เขาเคี่ยวเงี้ยเป็นว่านไหม
อินโดเต
อินโดนีเซีย
อินโด ปลูกบวบมะเขือพริก โอ้เยอะแยะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครสนใจอยากจะมาดูนะคะ ฟาร์มวัวควายแล้วก็กวางนะคะ หมูเป็ดนะคะ ก็มา ดูได้นะคะ ที่เบิ้มเบิ้มฟาร์มบ้านหนองบัวรองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ